ลิซ่าเฉลยแล้วทำไมต้องไหว้ก่อนขึ้นเวที คลิปเบื้องหลังการทำงานของลิซ่า ไอดอลสาวระดับโลกในงานประกาศรางวัล วี เอ็ม เอ เอส กลายเป็นไวรัลสุดฮิตในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะตอนที่เธอนั่งไหว้คล้ายกับการไหว้เจ้าที่ หรือสวดมนต์ก่อนขึ้นแสดง เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่อง YouTube อูดาซี่มิวสิก เผยแพร่คลิปสัมภาษณ์ลิซ่าที่พูดถึงประสบการณ์ในการทำงานเป็นศิลปินเดี่ยว รวมถึงการเป็นเคป๊อปคนแรกที่ขึ้นโชว์ในแฟชั่นโชว์ Victoria's Secret ซึ่งเธอได้รับการติดต่อจากทางแบรนด์เอง ในระหว่างสัมภาษณ์พิธีกรถามเกี่ยวกับการไหว้ก่อนขึ้นเวที ลิซ่าตอบว่าเธอสวดมนต์เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความมั่นใจก่อนที่จะแสดงโชว์ ทำให้แฟนๆต่างเข้ามาแซวอย่างสนุกสนานว่า คนไทยแท้สวดมนต์ก่อนขึ้นเวที แสดงให้เห็นถึงความรักและความภาคภูมิใจที่มีต่อลิซ่าในฐานะตัวแทนวัฒนธรรมไทย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ